มือนี้พศพาพีพามาตามแนวทางของปู่ลายครับ ปู่ลายงวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขแนวทางของปู่ลายเข่าครับ เลขฝันของเพิ่นครับ เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยครับหกเก้าห้าศูนย์ครับ มือนี้ก็มาหอดมาถึง มาหอดมาถึงบ้านปูแล้วครับ มามองนี้ก็เป็นตำหนักของปูแล้วครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งไป กราบคารวะปูเพิ่นเนาะครับ ตำหนักของปู่ลายครับ ปู่ลายเนี่ยก็บ่มันธรรมดาครับ ตามที่พศฟังประวัติแล้วปูเพิ่นก็ ฝันส่วนมากสิเป็นเลขฝันครับ แล้วก็เข้าครับ เขามาหลายงวดแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ แต่ว่าพศก็บ่ได้มาตามครับ ก็เคยมาอยู่โดนแล้วครับ เคยมา ปีกว่าๆครับ ประมาณปีกว่าๆบ่ได้เข้ามาครับ แต่ว่าเมื่อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีเวลาเหมาะแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงตำหนักของปู่แล้วครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าปู่ลายเพิ่นอยู่จังไหนตำหนักเพิ่นเป็นจังไหนครับ เอาพี่น้องตามพศมาเด้อครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากทางช่องครับอ่ะ ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ มื้อนี้มีที่เด็ดครับ เด้อพี่น้องอ่ะมาหอดปู่แล้ว ขออนุญาตเด้อปู่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับครับเจริญเจริญครับ
ครับก็ได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมากับเขาเนาะปู่เนาะ
ครับครับครับกับฝันคือ
ส่วนมากเป็นเลขความฝันเนาะปู่เนาะ
ครับครับความฝันว่า อ่าได้ตีส่วนหน่อยครับ ตีว่า งวดที่ผ่านมากับฝันว่าตักบาตรพระธุดงค์เก้าองค์ มันว่ามีเท่านี้เด้อครับ เอาเท่านี้ใช้ได้ร้อยห้าสิบมันก็เขา เมื่อตัวงวดเมื่อเมื่อเลขที่ออกได้หกเก้าครับ หกเก้าก็ออกนี่ตอนนั้นล่ะ
หกเก้าก็ออกห้าศูนย์ก็ออกเนาะร้อยห้าสิบ
เออเออ บัดนี้ฝันเมื่อรุ่นตองวดมาล่ะครับ เมื่อรุ่นตองวดมาสองมือ
เอ้า ฝันเลยบอกคุณพ่อเออปู่
ครับกับฝันว่างูไงไงเลยเด้ ซ้ำกระติกรุ่น โอ้ยซ้ำเล่าขิ้งบุละไป มันมามันสิกัดก็เลย อดอดขาบ่ได้มันสิกัดได้กันว่าขากันสิกัด เอาไม้มาทุบหัวมันทุบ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 จนตายงูดำปึ๊ดไงหัวมันนี่ โอ้ยซ้ำยาวว่ามันเส้นหนึ่งมันละความความโตมันยาวมันใหญ่เลยครับ ก็เลยตีนี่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 ไม่ได้เป็นโตเลยตีว่าทุบหัวหัวก็หา อ่ามือก็หาทุบก็เลยตีเจ็ดห้าท่านนะครับ เจ็ดห้าห้าก็มาได้เมื่อคืนนี่ละอีก เมื่อคืนมานอนฝันว่าเขาเจ้าเถียงกันผู้ยิ่งล่ะส่วนมากผู้ยิ่งผู้เฒ่า ผู้ยิ่งผู้เฒ่าว่าเลขมันสิออกหก หนึ่งเจ็ดผู้เฒ่าผู้หนึ่งเลยว่าบ่แม่น หกหนึ่งเจ็ดจังไหนมันสิออก แปดก็เท่านั้นนะครับความฝันมีเท่านี้ล่ะเอาละเสียงดวงเบิ้ง หามันแม่นความ
โอ้มาฮอดก็ได้ตัวเลขแล้วตัวนี้พอนี่นะปูนี่นะ
ความฝัน ครับครับฝันเมื่อคืนนี่ครับ ผู้เฒ่าผู้ยิ่งผู้ดำๆมามันบ่แม่นหกหนึ่งเจ็ดมันสิออก สิบแปดผู้เฒ่าผู้ยิ่งว่าก็ได้เท่านั้นล่ะก็มีเท่านี้ล่ะครับขันมันสินั่นก็เสียงโศกบัง เราไปเอาไปเสียงบังหามันเข้าให้ได้โชคได้หมานให้เลิศรวยสวยสุขสุขคน เออให้ ถ้ามันเข้าก็ถือว่าบุญวาสนาเฮา ร่วมกันมากอะถือว่าใส่ได้ เพราะว่ามันเคยฝัน คิวมาหลายงวดอยู่
ให้ฝันเขียวมาตลอดแม่ปู
ตลอดนะครับ แต่อยู่เฮียหลังนี่ก็ สี่ห้าศูนย์มันก็ออกไปนอนหน้าก็สองสองศูนย์ขึ้นสวรรค์ก็เจ็ดสามศูนย์ ลงบาดาลก็สี่เจ็ดถือบัด อ่าหกแปดหกแปดก็ถือบัดอ่า อ่าสองสองศูนย์นี่ยังเป็นตะเงิดอ่า เขามาขอซื้อของดีน้ำมาขายก็แล้วอ้าวกูมีเงินเท่านี้ละ สองร้อยยี่สิบออกมาก็สองสองศูนย์อ่าเขาบ่ได้อย่าง
บาด ออกคักๆตรงๆเลยตัวนี้พอ
เออเออ เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามก็อยู่วัดนั่นแหละ ก็ออกมาเต็งตมเลยนอนอยู่วัดปีนั้น วันนี้ไปนอนอยู่วัดปีนึงก็ เขาโศกันมาไปซื้อเลข ห้าสี่หนึ่ง อ้าวก็ออกมาก็ห้าสี่หนึ่งล่ะไปทำงานอยู่ประจวบก็ห้าสี่หนึ่งกล้วยไปงัวบอก ออกมาก็ห้าสี่หนึ่งครับมันมันเป็นลักษณะความฝันเป็น จนคนบ่เสียคือฝันมักย่องหรอกครับแต่ว่ามันทางเข่าอยู่ อ่างวดนี้ก็ฝันว่าผู้เฒ่าเถียงกันว่าเลขหกหนึ่งเจ็ด ผู้เฒ่าผู้หนึ่งแล้วว่ามันบ่แม่นหรอกหนึ่งเจ็ดมันจะเป็นสิบแปดเท่านั้นนะครับฝันเมื่อคืนนี่ละอันนี้
หกหนึ่งเจ็ดเลยบอกปู
ครับ วันนี้ผู้เฒ่าผู้หนึ่งว่าบ่แม่นมันสิออกสิบแปดก็เท่านั้นล่ะ
สิบแปด
เออสิบแปดมันว่าก็เว่าตามคำฝันบ่ได้ตีได้เนี่ย
บ่อันนี้มันตัวตรงๆบ่ได้ตีเนาะ
ตัวตรงบ่ได้ตียากเพราะว่าเขาเจ้าเสียงกันเนี่ยอันนี้ แต่ว่างูนี่ได้ตีอยู่เพราะว่างูใหญ่นี่เป็นเจ็ด
โอ้ตอน
ทุบหัว ทุบหัวก็เลยตีว่าเจ็ดห้าห้าซื่อๆดอก
ปูฝันว่าได้ตีงูบ่ปู
งูใหญ่ครับงูบักใหญ่เลยครับก็เลยทุบหัวมันเลย ทุบทุบก็เลยตีว่า เจ็ดห้าเพราะว่ามือก็หาหัวก็หานะ งูใหญ่ขันมันขันมันขึ้นมากก็เก้าห้าห้าเป็นสี่ละบ่บ่เขียนไปแล้วกัน งูมันเป็นเจ็ดอยู่แล้วล่ะ อ่าเท่านี้ละคำฝันมีเท่านี้ละเอาคำสิเข้ากะให้พ่อแม่พี่น้องเสียงร้องเบิง เอ่อเสียงท้ายร้องเบิงให้โชคให้มัน
พบตัวตัวความฝันที่ทุบหัวนี่ปูแปลเป็นตัวใดก่อนครับ
เอ่อเจ็ดห้าห้า
เจ็ด
ห้าห้าเพราะว่าหัว งูใหญ่เนี่ย
ห้าห้าเนาะ
เออคำมันขึ้นมากกับเก้าห้าห้าท่านละว่าบ่เขียนไปดอกเก้าห้าห้าบ่เขียน
ฉัน บ่เขียนเพราะว่าเอา
งูมันเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
งูจังได้ก็เป็นเจ็ดบ่ปู
กับเขี้ยหัวมันนะ
ครับเอาพี่น้องเอฟซี
ความยาวเป็นเส้น
ก็ตีซ้อยกันครับ
ครับ
ปูฝัน ปูฝันว่าได้ทุบหัวงูงูบักใหญ่ มันบ่ปู
ใหญ่เป็นเส้นหมดแล้วครับเงาหูเส้นเรื่องก็คักเลยเพราะว่าหัวมันทอกระติกงำเนี่ยเพี่ย
ปาด
ว่าสิบ่ทุบมันก็สิกัดก็เลยจัดขึ้นใจก้อน ค้อนปานนิมิตครับจักมันใส่ค้อนเขาปัวปัวปัวตายหัวดำคือเลยได้เป็นตะย่านแต่หัวมันหัวมันใกล้ๆหัวแล่นครับใหญ่บ่เนี่ย ปาดท้อเอากันนะว่าใส่เอาใส่เอาใส่เอานะ
แต่ว่างูนี่บ่บ่บ่ให้เป็นบ่ให้เป็นเก้ามันบ่ปู
ครับให้เป็นเจ็ดนะงูมันคือจะเขาก็เจ็ดคือไปวัดปูละ แปดสี่ประการเต้า นั่นออกเก้าสีงวน
ครับ
งูสม งูไตขึ้นมาหาเพิ่นมันว่าเบิ่งตัวทองมันแปดสี่ประการ มันเนี่ยมันออกเก้าสีบัดนี้ว่าน่ะผู้สมไปหาผู้สมพอดีได้มือน่ะ มันว่าเพิ่นมาบอกเลขศูนย์สี่กับสุรพงษ์มาบอกกันเจ็ดศูนย์ว่าน่ะ สุรพงษ์ท่าตีมาบอกเจ็ดศูนย์ว่าน่ะ
ฝันบ่ก็กันโอ
ฝันคำฝัน้
มันจะฝันเข่าเลยตัวนี้พ่อปูนี่ไหม
นี่ มันก็ฝันยังสั้นเนาะเฮาก็บ่ได้เสียแซงไปกันบ่ฝันก็บอก
แต่ว่าอันผู้อัน หนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ดนี่
เขาเจ้าเถียงกันเขาเจ้าเถียงกันหกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดเป็นเลขคนเถียงกันเนาะเลขโซกันเนาะคนโซกัน
มันเขาเจ้าเถียงกันว่าเลขมันสิออกหกหนึ่งเจ็ดบัดที่นี่ผู้เฒ่าผู้ยิ่งเลยว่า หนึ่งเจ็ดตายอย่างมันจะออกสิบแปดกันเท่านั้นอ่ะง่ายๆ
บัดนี้ปูขันขันมันปูเป็นผู้ซื้อเองปูมากบ่ครับ
ที่ซื้อที่เจ็ดสิบแปดนั่นล่ะกันซื้อก็ได้
สิบเจ็ดสิบแปดแสดงว่าคันมันเน้นหนักกับมันสิบเจ็ดสิบแปดเนาะปูเนาะ
ครับครับครับเท่านั้นสิซื้อเรามังจักหาโตอยู่ดอก เพราะว่าว่าสิซื้อมาในเขาพรรษาบ่ซื้อจักเสีย
ในพรรษาพระท่านซื้อที่ปู
บ่ครับเพราะว่ามีมันได้เว้าแล้วมันมันสิเสียศีล
อืม
กันว่าล่ะคันมันนั่นก็มันสิเสียศีลเจ้าของเว้าไปแล้วยังมาซื้ออยู่มันสิบ่ดี
ครับ
ก็เลยบ่ซื้อ นางสมบัติเฮ็ดหยังก่อนมาคารวะสิให้พร
อ๋ออ๋อบัดนี้เดี๋ยวมีอาจารย์สมหวังมาเด้อครับเมื่อนี้พี่น้องก็สิได้พ้อกับอาจารย์สมหวังอีกครับ
อวยพรให้
อาจารย์สมหวังเพิ่นสิมาคารวะปูครับ
ปู่ไล่นะครับเด้อมื้อนี้ครับเอ่อผมได้มาคารวะ
ปูไล่ครับ
เอ
ปู่ไล่
อเออ
ขอบุญขอคุณจากปู่ไล่มองเคยอยู่เคยกินเคยภาวนาเคยได้โชคได้ลาภเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ
ขอให้สมหวังในเจริญรุ่งเรือง ขอให้สิ่งใดมันที่มีของค่าก็หายไป หายจากโตสมหวังไปให้หายจากโรคภัยทั้งยะทั้งปวงขอให้โชคใหญ่เข้ามาว่าไปใช้กับมีฤทธิ์มีเดชขอให้ ปากเป็นเอกเอกเป็นโทวันนี้ให้เจริญรุ่งเรืองเลือดรวยสวยสุขทุกประการสา
สาธ
ธุอา
สาธ
ุสาธุสาธุ
ุ ครับอาจารย์สมหวังเพิ่นกับพี่น้องก็คือสิจำได้เนอกคนแปดศอกครับเพิ่นเคยเฮ็ดตัวเพิ่นก็เข้ามาตลอดแต่ว่าพศก็บ่ได้ไปท้ายถ้ำครับ
เอาให้เจริญเจริญเอาทายสมหวังโลด
บ่ได้ไปท้ายถ้ำ ครับแต่ว่ามื้อนี้ก็มาหาปูก็ได้แนวทางเฮาได้แนวทางของปูนะครับ
ครับ
เอาเอาเอาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปูเนาะครับที่ทางพศตัดออกมาให้แล้วก็ที่จริงเลขปูเพิ่นก็บ่หลายตัวเราเพิ่นให้ ที่เพิ่นฝันเนาะครับอันนี้มันเป็นเลขความฝัน
ครับ
อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตัดเรียบร้อยเพราะว่าปูเพิ่นก็เคยฝันแม่นมาตลอดงวดที่แล้วเขาทั้งหลังทั้งบน ส่วนงวดนี้สิเป็นจังไดพี่น้องก็ตามตามไปก่อนครับ
อ่า พิจารณาเบิ้ง
เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะปูเนาะ
ก็วิเคราะห์ครับ
ให้ไปพิจารณาเบิ่ง บางที่ถ้าเฮาเคย ได้ร่วมบุญให้ได้ร่วมเพชรร่วมสร้างน้ำกันเอามันก็สิได้มีบุญมีกุศลก็สิได้โชคได้ลาภนำกันเนาะปูเนาะ
ว่า สื่อง่ายดอกเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับห้าห้าตั้งครับสิบแปดแปดสิบเอ็ด เท่านั้นง่ายง่ายสิบเจ็ดสิบแปดกับมาหลายโตไปเอาไปเสี่ยงเบิ้งให้เจริญรุ่งเรืองให้ถูก หวยลอตเตอรี่ให้มีเงินมีทองให้กินในท่านทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ได้
ให้ไปเสี่ยงมังกรเนาะปูเนาะให้ไปเสี่ยงเบิ่ง
ผม ไปเสี่ยงมาก่อน ไอ้ที่เขาว่าเขามันหูจักนี่อย่างนี้นะ
ครับเจ็ดว่าสั่นปูเลยว่างว่างมากกับ
เกินไปบัด
เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าห้าห้าเท่านั้นครับแสดงว่าหามาแห้งครับ
ร้อยปีว่า จากสาไงเนาะงวดนั้นก็ได้ป้าดบอกไม่ออกฟังไม่ออกยั่งยั่งอยู่งวดนั้น
ตีซ้อยกันก็ได้เด้อครับพี่น้องตีซ้อยกันตีความฝันของปู่ลายครับ
อ่า มันว่าทุบหัวงูไง
ทุบหัวงูใหญ่ปูฝันว่าได้ทุบหัวงูใหญ่เท่านั้นแหละครับคือตัวฝัน งูใหญ่ใหญ่อีหลีมันบ่ปู
ไง ไงจนเพิ่งแต่ว่าความยาวเป็นเป็นเส้นบุละ
คมยาวเป็นเส้นว่าสันในฝันครับพี่น้องโอ
เออหัวว่ามั้น
ยบ่ธรรมดา
ทอเราทิ้งเขานี่แหละหัวมัน
หัวปั่นเล่าขิ้งข้นซ้ำเล่าขิ้งข้นว่าสันครับ
โอ้ยบ่เกิดมาบ่เคยเห็นจักเทียนะ
แต่ว่าปูเพิ่นกตีมาบ่หลายเพิ่นตีให้แค่เจ็ดห้าห้าเท่านั้นครับ แต่พศกตัดออกมาก็มีเจ็ดห้ากับห้าห้านาะครับ
ครับ
ส่วนตัวเลขฝันคนโสกันคนเขาโสกันมาว่าสั่นปูว่าเลขสิออกหกหนึ่งเจ็ดว่าสั่น บัดผู้หนึ่งบอกว่าบ่แม่นมันสิออกหนึ่งแปดว่าสั่นกะเท่านี้ครับน้อยๆแข็งๆเด้อครับ
เท่านี้ล่ะ